นี่ฮะ เดี๋ยวพานะครับทุกท่านมาชมนะฮะว่านี่เราต้องสิ้นเปลืองรถกู้ภัยขนาดไหนนะครับนี่ เอารถมานะครับบรรทุกดอกไม้กันนะบรรทุกน้ำก็พอแรงแล้วนะฮะนี่ โอ้โหเต็มหน้ารถเลย ผมว่าวันนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจากพวงมาลัยเป็นน้ำดื่มดีกว่าถูกไหม นี่นี่เก็บพวงมาลัยเยอะไหมครับวันนี้
เยอะครับ เยอะมากเลยครับสองคันแล้วครับ วันนี้มาถ่ายลง
สองเฉพาะเฉพาะพวงมาลัยนี่สองคันรถแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่รวมจากคันอื่นๆด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมหน่อยพี่เปิดประตูให้ชมหน่อยได้ไหม นี่โอ้โหเอ้าไม่ได้นัดกันเลยเนี่ย ใส่เข่งกันเลยเอ้าข้างหน้ารถเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนแล้วกันโอ้โห
กันผม
นี่ฮะรถกู้ภัยเป็นรถขนพวงมาลัยกันไปแล้ว นี่จริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำดื่มนี่ได้เยอะเลยนะแล้วไปไปไปบริจาคตามจุดต่างๆได้เนาะให้วัดให้โรงเรียนน้ำดื่มนี่เราไปไหนมั่งฮะกู้ภัยบอกหน่อย
ครับ วันนี้ก็มีไปโรงเรียนครับ โรงเรียนสามสี่แห่งครับ แล้วก็วัดหนึ่งแห่ง
อืมเยอะไหมครับเอาไปลง
เยอะครับ เยอะประมาณสองสองรถสองคันรถนะครับสองคันรถ
คันรถหนึ่งก็เป็นตันนะ
ครับผม
ตันกว่าไหมจริงๆนะ
รถหนึ่งก็ประมาณเกือบ ห้าสิบหกสิบแพ็คได้ครับ
ห้าสิบหกสิบแพ็คก็ต้องมีตันแล้วเนาะ
ครับผม
ตันนะโหนี่พวงมาลัย
ครับ แล้วก็มีหกล้อหกล้อก็ไปอีกใช่ครับหกล้อก็สองรอบแล้วครับ
หกล้อด้วยอืม แล้วมีความคิดคล้ายๆกับผมไหมอันนี้เราไม่ได้ไปกีดกันคนที่มาขายแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากพวงมาลัยเนี่ยเป็นน้ำดื่มจะดีกว่าไหม
ดีกว่าครับ ดีกว่าได้ใช้งานต่อได้ด้วย
แล้วนี่พวงมาลัยเนี่ยเอาไปก็เน่าทุกวัดเนาะ
ครับ
โอ้ ดูที่เนี่ย
อันนั้นน่ะลงไปบ้างแล้ว
โอ้เยอะมากเลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะ
เหลือแต่พวงมาลัย ของที่นี่แหละ
แล้วข้างหลังมีไหมครับพวงมาลัยโอ้โห
หมดแล้วพี่
อีกสองเข่งหลังรถนี่โอ้โหนี่
ขึ้นเอาขึ้นไปข้างบนแล้วพี่เอาขึ้นไปบนแล้วสองเข่งแล้ว
เอาขึ้นมาข้างบนแล้วด้วย แล้วมันทำอะไรได้มั้งไหมพวงมาลัยเนี่ยถามจริงว่าถวายพระพุทธ
ก็ก็ไม่ถวายพระพุทธได้อย่างเดียวครับ
ก็ถวายพระพุทธได้
ถ้าเป็นน้ำจะดีกว่าเนาะ
เออ
เนาะเป็นความคิดผมนะ
ก็เป็นน้ำดีกว่านะความคิดคล้ายๆกับผม
เป็นน้ำก็จะยังไปบริจาคได้ใช้ได้ต่ออะไรเงี้ย
อืมนี่เอาไปถวายพระพุทธเดี๋ยวก็ต้องเอาไปทิ้งเน่าเพราะว่าเห็นเน่ามาหลายวัดแล้ว
เดี๋ยวใช่เน่า
เยอะแยะมากจริงนะ
เป็นน้ำเป็นยังไงดีกว่านี่
อืม เป็นน้ำเป็นอะไรดีกว่าเนาะ
ครับผม
พวงมาลัยพวงกี่บาทไม่รู้เนี่ย
น้ำสักขวดหนึ่งก็เหมือนพวงมาลัยพวงหนึ่งครับพี่
โอ้น้ำถูกกว่าอีกดิ
เนาะ ใช่ครับ
เพราะพวงมาลัยยี่สิบสามสิบถูกไหมบางพวงก็สี่สิบพวงใหญ่ โอ้นี่ถ้าเป็นน้ำดื่มนี่ดีกว่าแน่นอนนะฮะโอ้โหอยากจะแม่
วิทยุก็พกนะ
ผมเสียดายไม่ใช่หรอกเสียดายตังค์เนาะอืม
เรียกมาก็ไม่ตอบ
แล้วที่ข้างบนข้างบนนี่เอาไปกี่เข่งนะเนี่ย
สามสามเข่ง
ฮะ
สามเข่ง
ข้างบนข้างบนสามเข่งแล้วเหรอ
สามแข่งขึ้นมาแล้วพี่
โอ้โห
เฉพาะวัดนี้นะพี่
นี่สองก็สองคันรถอะรถกระบะคันรถตู้คันนึงอะน้อยที่ไหนอะเนี่ยดูที่เนี่ย
เฉพาะวัดนี้นะครับ
เฉพาะวัดนี้
เพิ่งเข้ามาสองคัน
โอ้โหรู้เรื่องเลยแล้วนี่ยังมีคันอื่นๆอีกนะ
ใช่ครับ
โอ้โห เสียดายพวงมาลัยตาจันมีความคิดเหมือนผมไหมเปลี่ยนจากพวงมาลัยเป็นน้ำดีไหม
เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้พวงมาลัยที่เขา เอามาไหว้หลวงตาน่ะให้ถือกลับบ้านไปด้วย แล้วก็ทีนี้เอาไปไปบูชา
เออเอางั้นดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ต้องไปเอาเขามา
เออเดี๋ยวต้องบอกให้เขากลับไปเลยเนาะไปบูชาเลย
เออเอากลับไปเลยเขาบูชาที่บ้านเขาจะเป็นสิริมงคล
อืม
ถูกไหมครับ
อ่า
เอามาอย่างนี้ก็มารกวัดแล้วที่มาไหว้แล้วก็เน่าเป็น
มันเน่าสิมันเน่าไปหลายวัดนะตาจันนะ
เออก็ก็เอาไปแบบผมว่าจะดีกว่าไหม
เอออ้าวเดี๋ยวก็ช่วยกันโฆษณาบอกกล่าวนะฮะเล่าสิบกันหน่อยว่า อ่าพวงมาลัยดอกไม้เนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านเคาะรับประเคนเสร็จแล้วก็ขอกลับไปเป็นอ่าดอกไม้มงคลนะฮะที่บ้านเลยนะฮะไม่ต้องมาเนี่ยต้องอาศัยหน่วยกู้ภัยเอารถกู้ภัยรถตู้รถกระบะมาขนกันเออถือกลับบ้านเลยนะ
ถือไปถือกลับบ้านไปเลยครับถือกลับบ้านไว้บนหิ้งพระเลย
เออเอางั้นดีกว่าเนี่ยเต็มวัดไปหมดเลยแล้วก็เน่าทุกวัดเลยนะฮะเก็บไว้วันสองวันก็เน่าทิ้ง
เขาก็อยากได้เขาไม่รู้ว่าเราจะเราจะจะไม่ให้
อ๋อบางคนก็อยากได้เนาะ
เราเราก็อ่า เราต้องบอกเขาบอกว่าเอาถือกลับบ้านไปเลยไว้หิ้งพระไว้เป็นที่
เออ อ้าวเดี๋ยวให้ช่วยประชาสัมพันธ์กันเริ่มจากพรุ่งนี้ไปเลยเนาะตาจันเนาะเดี๋ยวให้ช่วยผู้โฆษณากันอ้าวขอบคุณมากฮะ
อ่าอ่ามาเริ่มพรุ่งนี้เลย ครับ
แต่ความคิดผมก็คล้ายๆตาจันนะฮะก็ถวายเสร็จแล้วก็ขอกลับไปเลยนะถ้าอยากจะถวายพวงมาลัย แต่ถ้าอีกมุมมองหนึ่งผมว่าเปลี่ยนจากพวงมาลัยเป็นน้ำดื่มนะฮะยังนำไปถวายวัด นำไปบริจาคให้โรงเรียนให้เด็กนักเรียนได้กินกันนะฮะหรือตามจุดเจ็ดวันอันตรายตามจุด ฉีดคัดกรองโควิดอะไรเงี้ยฮะเนี่ยอ่ะก็เป็นความคิดของผมนะไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับก็ฝากพิจารณากันด้วยนะฮะเรื่องพวงมาลัย ต้องมาสิ้นเปลืองนะฮะรถหน่วยกู้ภัยเนี่ยสองคันรถนะฮะเต็มเต็มเลยนะฮะไม่รู้กี่เข่งแล้วก็มีรถคันอื่นอีกนะครับอ้าวขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะฝากพิจารณากันด้วยในเรื่องพวงมาลัย